สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์เช่นเคยครับ วันนี้ลูกค้ามาหาผมแต่เช้าเลยมาดูเครื่อง C240 Isuzu 74 แรงในตำนานนะฮะตัวนี้ ดู เดี๋ยวให้ช่างทอนกับช่างบังกำลังไล่ระบบ ว่าจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้ครับ <laughs> เนี่ยครับเดี๋ยววันนี้ จะทำคอนเทนต์หนึ่งทำดูเครื่อง สตาร์ทเครื่องว่ามันจะเป็นยังไงเนาะว่ามันจะติดได้ไหมเครื่องตัวนี้ วางอยู่ข้างหลังนานแล้วครับตัดออกมาแล้วก็พอดีตอนนั้นผมเก็บร้านก็เลยไปอยู่ข้างหลังตัวนี้ เดี๋ยววันนี้ผมกับ ช่างบางและช่างทอนจะพาสตาร์ทเครื่องสัก 3-4 ตัวเนาะ ว่ามีตัวไหนมั่งอะไรยังไง แล้วเสียงจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับลูกค้ามาดูตอนเช้าครับ สนใจตัวไหนทักผมได้นะครับถามผมได้ครับเครื่องว่าอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเนาะ ส่วนตัวนี้ ไล่ระบบก่อน ต่างๆระบบน้ำมัน ระบบแบตเตอรี่อะไรต่างๆครับ เครื่องตัดลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ การทำงานของเครื่องจะเป็นยังไงเสียงจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ให้ช่างบางช่างทอนจัดการ ช่างบางกำลังเอา ลม ไล่ฝุ่นออกจากเครื่องก่อนนะครับเพราะว่าวางอยู่ข้างหลัง ไล่ออกแล้ว ก็เป็นเครื่องที่ยังไม่ได้ล้างฮะถ้าล้างแล้วก็ผมว่าดูดีแล้วเครื่อง ยังไงก็สวยครับเพราะว่าเครื่องแต่ละตัวมันก็ขาดการดูแล ก็ทิ้ง ไว้ข้างหลังก็นานหน่อยแต่ว่าตัดรถทั้งนั้นครับของผมครับ ไม่มีเครื่องยำไม่มีเครื่องเละนะฮะก็คือตัดรถมาแล้วมาสตาร์ทดูถ้าดีก็คือดีถ้าไม่ดีก็คือผมทิ้งเลยเพราะว่าจะมาให้ผม ซ่อมแล้วก็สตาร์ทขายไม่คุ้มครับ เนี่ย เครื่องราคาไม่ถึง 20,000 ผมขายอะ ถ้าจะให้ผมมาซ่อมเรียบร้อยครับไม่เหลือครับ <laughs> ตัวนี้ผมขายให้ลูกค้าไปแค่ 19,000 บาทนะครับเครื่อง Isuzu 74 แรง C240 19,000 บาทครับย้ำนะครับ 19,000 บาท ตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วถ้าเครื่องสตาร์ทติดดีก็โอเค เดี๋ยวจะมาดูกันว่าตัวนี้จะสตาร์ทติดเสียงเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวให้ช่างทอนไล่ระบบเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับเรามาดูใกล้ๆกัน ช่างทอนถอด จอยท้ายเนาะเวลาสตาร์ทแล้วเครื่องมันจะหมุนแล้วตีอ่ะให้ช่างทอนถอดก่อน ช่างบางกำลังต่อระบบครับต่อระบบเข้าละ น้ำมันไปแล้ว อยากแล้วครับกำลังจะไปครับ ดูกันแบบชัดๆเลยเดี๋ยว ยืนฝั่งนู้นดีกว่า จะได้ไม่สะท้อนแสง ปึ๊บ นี่ ได้มุมแล้วครับเอามุมนี้เลย นี่ครับ ไปครับเดินยาวกันไปเลยคลิปเนี้ย นี่ครับ ก่อนที่จะสตาร์ทเพราะเครื่องมันทิ้งนานเนาะ ก็ต้องมาไล่ระบบน้ำมันระบบหัวฉีดไหลกลับหมุนเวียนนี่เข้าเรียบร้อยครับช่างบางกำลังหมุนน้ำมันกลับ เข้านะครับ ต้องมาไล่น้ำมันเข้าหัวฉีดก่อนนี่ครับก็คือเครื่องที่มันตัดลงน่ะมันก็ไม่ได้ทำง่ายเท่าไหร่นะฮะกว่ามันจะติด <laughs> มันหลายอย่างอะ แต่ว่าเพื่อลูกค้าทีมงานเราจัดให้ครับ ทำได้ไม่ใช่ปัญหาครับ เดี๋ยวมาฟังกันว่ามันจะติดเสียงเป็นอย่างไรนะครับ <laughs> หมุนไปหมุนไป โอ้เสียงเงียบลงเยอะเลย ปั๊มลมช่างบัง ติดแล้ว หมุนไปครับนี่เป็นบรรยากาศวันนี้ก็ จะเข้าสู่ หน้าแล้งแล้วนะตามนี้ก็มีฝนตกมาปล่อยๆ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วครับเริ่มหายหนาวแล้วตอนนี้ก็มกราแล้ว เนี่ยครับบรรยากาศภายในร้านผมนะครับ ช่วงนี้ผมเก็บกวาดหน้าร้าน เตรียมต้อนรับรถล็อตใหม่ เร็วๆนี้นะฮะผมมีรถล็อตใหม่มาให้ชมกัน เป็นล็อตที่แบบสวยงามสวยงามจริงๆเดี๋ยว มีมาแล้วเดี๋ยวผมมาลงให้ FC ทั้งช่องเราทุกคนได้ชมกันนะครับ ผมกลับเก็บกวาดหน้าร้านเรียบร้อยละ ช่างบังเตรียมพร้อมยัง
ใช่แล้วครับผม
ช่างบัง กดน้ำมันแล้วกลับแล้วโอเคครับต้องให้มันไหลกลับด้วยเอาลงข้างล่างเลย ไล่น้ำมันก่อนนะครับ อึด เข้าแล้ววะ นี่ครับดู สาดยาวกันไป ช่างทอนเหลืออะไร หาสาย <laughs> เนี่ยครับกว่าจะหาสายนั่นสายนี่สายจี้สตาร์ทอีกครับ มันทำยากครับเครื่องที่มันถอดลงแล้วอ่ะไม่เหมือนอยู่บนรถนะฮะอยู่บนรถเราบิดกุญแจสตาร์ทชึ่งเรียบร้อยครับไม่มีปัญหา เดี๋ยววันนี้ผมจะสตาร์ทตัวนี้แล้วก็ช่างทอนเดี๋ยวเราไปสตาร์ทร้อยแรงฝาดำเนาะ ที่มี FC เราอยากชมหลายคนเดี๋ยวเสร็จตัวนี้แล้วผมจะไปสตาร์ท F ไอร้อยแรงฝาดำให้ชมนะครับ ถ้าได้ก็เอาเลยจะติดไหมเดี๋ยวมาดูกัน ถ้าตัวนี้ไม่ติดก็ต้องหาตัวที่มันติดจนได้ครับให้ลูกค้าครับวันนี้เพราะว่าคุยราคากันจบไปเรียบร้อยแล้วเราจะได้หาดูครับว่าเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะครับ
น้ำเติมบ่
ว่าเป็นอย่างให้มันติดก่อนจังเติมก็ได้
ลองไป
อ่า
ลองเลยเพราะมันจะ
เอา อ่ะ เผาอีกหนึ่งครั้งติดแน่นอนนะครับแบบนี้ <laughs> ห่วยเป็นตาเสียงแหน่นอยู่เดียนโมยาวมันเนาะ เป็นตาแหน่นอยู่ดอก ถ้าเครื่องที่มันจะนี่มันเงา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 เลยเด้ <laughs> ไฟมัน12หนึ่งบ่ท่อน บ่อ๋อ เป็นไดเล็กนะครับ12โวลต์ มาดู
แต่ว่ายืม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 
เปิดไอดีหน่อย มาแล้วครับมาแล้ว ไม่เหลือแบบนี้มาแล้วครับ ก็เครื่องมันเย็นกว่าจะร้อนเนาะ มันต้องเผาหัวนานหน่อยอะ ตัวนี้แต่ถามว่า ไอ เดี๋ยวถ้ามันติดปุ๊บก็คือดับแล้วก็ไปเอาน้ำมาเติมนะโอเค อีกหนึ่งครั้งครับ เอาช่างทอน เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ช่างทอนถอดดูไอดีดีๆแล้วก็ช่างบางไปน้ำมาเติมไปช่างทอนถอดไอดีโอเคติดไม่เหลือครับแบบนี้ติดครับ จากที่แบตลูกแรกไม่ถึงนะครับ มาแบตอีกหนึ่งลูกครับทีนี้ ดูครับมันจะถึงไหมทีนี้ ขอให้แบตถึงครับทีนี้ ไม่เหลือหรอกติดแน่ครับเพราะว่ามันจะติดไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วทีนี้แบตมันอ่อนลงนะฮะ มา ทีนี้มาใส่ไฟ24เลย จะเป็นอย่างไรนะครับ จืดตึม แน่นอนละ
อันนี้คือเขาต้องเผา
หลวม จวดขนาดเอาดีๆดูดีหัวจะเบิดก้อนดิ
มันเด็กเครื่องอันนู้นอันนี้เนาะอยู่เฮียน เจ๊ ขาพร้อม
<laughs> ขาดคอรอ
ขาพร้อมแล้ว
อยู่บ่อยู่อยู่บ่ มึงดู โอ้ มึงดีๆรู้จิติดแล้ว เปลี่ยนเป็นแบต2ลูกแล้วก็ ไล่น้ำมันใหม่แล้วครับจะติดง่ายไหม ทำยากจังตัวนี้ บ่พลาดดอกบังติดแท้ๆ ลองมึงดู เอา จะเป่าซ่อมไหมเนาะ เมื่อแม่นลิ้นเลียงมันปิดบนท่อนถอดออกเมืองก่อนนะ ดูอีกหนึ่งครั้งครับ แบตเตอรี่2ลูกแล้ว แล้วก็ช่างก็ทำมาแล้วว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ช่างทอนมา
เต็มเลย
โอ้เสียงเครื่องก็ดีแต่ว่าขนาดผมมีถ้อยเสียด้วยนี่ ดูอุดฟังเสียงนะครับ
เอาไม่ต้องเร่งไม่
เงียบเลยครับแบบนี้รู้เรื่อง โอเคไป สุดยอดครับ
เร่งขนาดนี้แล้ว
ตัวนี้สุดยอดเลยนะครับสายมือดับซะบัง
โอ้อายแล้วเนี่ย ขนาดให้เร่งไม่เอาอยู่
โอเค ตัวนี้ผ่านไปครับเรียบร้อยปิดการขาย ยกปุ้ยนะสร้างยกปุ้ยก่อนนะนี
ถอดเกียร์ออก ครับยกโป้หน่อ่ย
ครับถ้าเครื่องมันดีมันจะเป็นแบบนี้ครับ
ถ้าเครื่องมันดีช่างก็รู้จัก
<laughs> ถ้าเครื่องมันดีช่างก็รู้จักครับ
ต้องยาวเรามาที่
ถ้ามันยาวๆขึ้นหย่ำในบักขามหนึ่งมึงแล้ว โอเคตัวนี้ผ่านไปนะครับปิดการขายเดี๋ยวจะพาวันนี้ผมจะพาสตาร์ทอีกสัก100แรงเนาะช่างทอนเนาะสัก2ตัวกับบิ๊กเอ็มฝาแดงบนรถโอเคไปดู2ตัวนั้นกันตัวนี้ปิดการขายแล้วครับขอบคุณครับ หลังจากที่สตาร์ทเครื่องตัวนั้นเสร็จเนาะช่างบังเนาะ ช่างบังตัวนี้ต่อระบบเข้าแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวรอน้ำ
เปิดน้ำครับเดี๋ยวช่างบังเปิดน้ำเข้าคือบางครั้งนะครับFC ทุกท่านครับนี่ครับดูสภาพรถครับ แต่ว่าเครื่องยังหนิงอย่างเงี้ยครับ คือสภาพรถมันไม่ได้แล้วอะ สภาพรถมันไม่ได้ลูกค้าเขาก็ โละขายซากออกมาแต่ว่าสภาพเครื่องยังหนิงเลยครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องพูดถึงนะครับสภาพเครื่องแล้วก็ตัวนี้ผมเคยสตาร์ทไปครั้งหนึ่งแล้ว เครื่องดีนะ เครื่องดีมากนะ ช่างบังถ้าพร้อมเราบอกนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
โอเคครับผม
ช่างบังพร้อมสตาร์ทเลย
พร้อมครับผม
ดูครับ เนี่ยครับฟังเสียงเครื่องครับ บิ๊กเอ็มฝาแดงนะฮะตัวนี้ ผมทวนระบบน้ำ เนี่ยครับทวนระบบน้ำครับน้ำไหลวนอยู่ครับ
โอ้ยพอเครื่องน้ำใส่ก็ได้
แบบนี้เลยครับ แห้งกริบแบบนี้เลยครับนี่ครับ เครื่องอยู่กับผมจะเป็นลักษณะนี้นะ โอเคช่างบังลองดับแล้วสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งดิ ดูครับ ดูความติดง่ายนะครับอีกหนึ่งครั้งช่างบัง เนี่ยครับ เนี่ยครับโอเค แล้วก็เนี่ยครับมันตัวนี้ผมเปิดเฉพาะเครื่องนะมัน ดับซะช่างบังดับซะ พวกอะไร power ทำงานไหม power ทำงานไหม
power ไม่ทำงาน
ไม่ทำงานสงสัย
เพราะว่า
ตัวปั๊มเสียไม่เป็นไรครับตัวปั๊มมันเสียนะฮะ เนี่ยครับตัวนี้
ปั่นมันเสีย
สำหรับ ลูกค้าที่จะเอาไปทำแบบเครื่องปั่นเอาอะไรที่ไม่ต้องใช้ใบคุมอะทักมาผม 29,000 บาทตัวนี้เนาะช่างบังเนาะ
โอเคครับ
29,000 พออ่ะช่างบังไปกินน้ำเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องร้อยแรงฝาดำที่อยู่ข้างหลังเนาะช่างบังเนาะ
ครับ
นี่ครับช่างทอนกำลังเตรียมอุปกรณ์ไปรอแล้วไปช่างบังเราไปดูตัวนู้นกันวันนี้เดี๋ยวพาดูสัก 3-4 เครื่อง โอเคครับผมมาครับอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้เป็นร้อยฝาขาวเนาะ ใช่ไหมช่างทอน เป็นร้อยแรงฝาขาวนะครับเนี่ย เป็น 4BB ใช่ไหมครับ 4BB ครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าเสียงจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวให้ช่างทอนจัดการให้ฟัง ก็ตัวนี้เบื้องต้นสภาพเครื่องก็น่าจะโอเคอยู่มั้งช่างทอนเนาะ เดี๋ยวให้ช่างทอนสตาร์ทให้ฟังนะฮะ เสียงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวดูกันครับผม เก่งเก่งเก่งจับเครื่องดิ
ไม่หยัง
จับเครื่องจับเครื่อง อ่ะ
อย่างพวกที่แตกข่าว
อ๋อติดง่ายจัง <laughs> นี่ครับ นี่ครับแบบนี้เลย ติดง่ายๆแบบนี้เลยครับ อ๋อเป็นเรื่องว้าวยอด อ่ะ ตัวนี้ไม่มีถ้อยเสียเนาะมันก็เลยเสียงแตกปั๊บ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 แต่ถ้ามีกองมีถ้อยเสียเสียงมันจะแน่นเฉพาะ ช่างทอน พอแล้ว เอาอีกครั้งหนึ่งทีช่างทอนติดง่ายไหมอีกครั้งเดียว <laughs> ช่างทอนถอดสายลบแล้วครับ ขออีกหนึ่งครั้งนะครับ โอ้โหติดง่ายสุดๆเลยอ่ะ โอเค อ๋อไดชาร์จด้วย โอเคช่างทอนโอเคแล้ว โหไม่อยากจะดับเลยอ่ะช่างทอนขออีกตัวหนึ่งขอเป็นร้อยฝาดำนะตัวนั้นไปช่างทอนกับช่างเก่งจัดการเลยเดี๋ยวเราไปดูร้อยฝาดำกันนะครับวันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูก็ มันมีตัวฝาแดง ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ สัก 3-4 ตัววันนี้ทำเป็นคอนเทนต์แบบสตาร์ทแนะนำเครื่องในร้านเป็นเครื่องเล็กเครื่อง4สูบนะครับ ส่วนเครื่อง6สูบเอาไว้วันหลัง ยังไม่มีเวลาที่จะสตาร์ทเลยนี่ก็เป็น ตัว 6BD ปั๊มลมเทอร์โบเครื่องแมคโครนะครับปั๊ม K3V ด้วยตัวนี้ปั๊ม K3V ที่ติดที่ผมสตาร์ทอยู่ ข้างบนนะสตาร์ทอยู่แมคโครเครื่องพร้อมปั๊ม 75,000 มา เครื่องพร้อมปั๊มนะครับ 75,000 บาทครับ K3V ตัวนี้นะครับเป็นปั๊ม K3V ด้วยดูครับ K3V อ่ะ นี่เทอร์โบด้วยครับติดแมคโครตัวฮิตาชิที่ผมตัดข้างหลังอ่ะ 75,000 มา 75,000 บาทพอโอเคเดี๋ยวไปดูตัวนู้นทีนี้ โอเคครับผมบอกราคาทุกตัวลืมบอกราคาตัวนี้เนาะช่างทอนราคาตัวนี้ 34,000นะ34,000 บาทไม่รวมเกียร์นะครับ 34,000 บาทครับ 4BB ตัวนี้ร้อยแรงฝาขาวส่วน 4BC 2 ร้อยฝาดำตัวนั้น ไปดูกันครับผม นะครับ ถึงละต่ออีกหนึ่งตัวครับ ช่างเก่งกำลังต่อระบบไฟเดี๋ยวช่างทอนจะเริ่มละ คันนี้เป็นรถอีแตนเนาะช่างทอนเนาะแต่เขาวางร้อยแรงฝาดำครับ 4BC 2นะฮะตัวนี้ นี่ครับเครื่อง ได้เลยไหมเอาลองดิ ไหนช่างทอนลองก่อนนะครับว่าจะติดไหม
มันแก่เปิดความเลย
ไม่ได้ครับต้องจี้ตรงแล้วครับแบบนี้ เอาได้ไหมเอา โอ้ติดง่ายแท้
โอ้
ติดง่ายสุดๆครับตัวนี้เป็น 4BC 2 ร้อยแรงฝาดำนะฮะ ช่างทอนดับดิ
แก้ไว้
ดับ ต้องดับยังไงวะเนี่ย
ดับไม่ดับ
เอาละครับทีนี้ หาที่ดับไม่เจอแล้วครับทีนี้ครับ <laughs> ต้องเปิดแล้วครับ <laughs> ดับสวิตช์ไม่ได้ใช่ไหมนี่ ดึงดับก็ไม่มี เนี่ยดึงดับมันไหมช่างทอน ดึงไม่ได้
น็อตขาดตัวหนึ่ง
เดี๋ยวให้ช่างทอนหาที่ดับก่อนนะครับ <laughs> เนี่ยครับ มันจะเป็นอีแตนใหญ่ครับตัวนี้ ร้อยฝาดำนะครับเป็นช่วงล่าง6ล้อ ตัวนี้เฉพาะเครื่องนะครับ 35,000 บาทครับตัวนี้เนี่ยช่างทอนหาที่ดับแล้วครับเอา ดับครับ ติดไหมดับไหมไม่อยากดับครับถ้าเครื่องดีมันดับยากนะ เอาละครับทีนี้ ปิด ID ก็ไม่ดับครับ เอา <laughs> โอ้จะทำไงล่ะช่างทอนเนี่ย
นี่ไงครับมัน
เข้าเกียร์ดับแล้วครับแบบนี้ มีไหม เกียร์ถอยเกียร์ถอย
ไม่เหยียบประกันวะเนี่ยออกกันวะ
โอเคครับดับแล้ว <laughs> มันฟิวป่ะ
ฟิว
โอเคครับตัวนี้ติดง่ายๆแบบนี้เลยครับ 4BC 200 ฝาดำนะครับ
ถอดลงไป
เฉพาะเครื่อง 35,000 บาทครับเดี๋ยวให้ช่างทอนถอดลงไปแล้วก็เปลี่ยน ID ทำอะไรให้มันเรียบร้อยครับตัวนี้ถือว่าโอเค เรียบร้อยครับสำหรับ คลิป ที่สตาร์ทเครื่องให้ฟังวันนี้กี่ตัวนะ3หรือ4ตัวนี่แหละโอเค ก็เช่นเคยครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ ก็วันนี้สตาร์ทมาทั้งหมดน่าจะประมาณ4ตัวแต่ตัวหนึ่งลูกค้ามาดูแล้วก็ทำผมเลยทำคอนเทนต์ลูกค้าชอบก็เอาไปแล้วตัวนั้นนะ มีราคาตัวนั้นน่าจะขาย19,000มั้ง19,000แล้วก็มาเครื่องฝาแดง ฝาแดงขาย ไม่มีเอกสารเนาะเฉพาะเครื่องก็29,000แล้วก็มาเครื่องร้อยฝาขาวตัวนั้นก็ เท่าไหร่นะ34,000เหรอใช่ไหมช่างทอง34,000เนาะตัวนี้35,000ร้อยฝาดำโอเค ตามนั้นครับผม ชอบตัวไหนทักมาหาผมนะครับโทรมาหาผมยินดีบริการทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ